สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาดูวิธีการติดตั้งฟอนต์นะครับ แล้วการเขียน outline สำหรับเบื้องต้นที่คนที่ยังไม่รู้การใช้ฟอนต์ใน Illustrator ครับ ก็ เว็บนี้นะครับเป็นเว็บ F0nt หรือ font.com นะครับ F0 นะ ไม่ใช่ FO นะครับ ก็ เป็นเว็บที่ดีนะครับของคนไทยก็โหลดฟอนต์มาใช้ได้ฟรี แต่ก็ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับ ว่าเราเอามาใช้ก็ฟอนต์ทำยากนะครับ ก็เว็บ font.com ถ้าเป็นภาษาไทยก็โหลดเว็บนี้นะครับ ส่วน ภาษาอังกฤษผมก็โหลดเว็บนี้อยู่แล้วนะครับ หรือหาตามเว็บอื่นก็ได้ dafont.com นะครับก็โหลดมาสักตัวหนึ่งผมอยากได้ตัวนี้ละกันเอาง่ายดีขี้เกียจหา นะครับ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันอะไรสคริปต์สักอย่างดาวน์โหลดมาเลย นะครับก็โหลดมาปื๊ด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 นะครับ เปิด ในโฟลเดอร์นะครับ ก็ให้เปิดป้าบ เปิดไว้นะครับคราวนี้ผมก็ได้แล้วเรียบร้อย นะครับเปิดมาก็อยู่ในโปรแกรม zip นะครับผมก็ไปที่ Control Panel นะครับก็ผมก็จริงๆผมก็ไปที่ Search นะผมใช้ Windows 8 ถ้าใครที่ใช้ Windows 7 หรือต่ำกว่าก็ไปที่ Start Menu นะครับแล้ว Control Panel แล้วก็เลือกว่า Font นะครับ Font Category นะครับผมก็มีอยู่แล้ว อันนี้เปิดมาแล้ว ถ้าใช้ Windows 8 ก็มาทางขวามือนะครับ Search นะครับ Setting นะครับ ก็พิมพ์ว่า Font นะครับ นะครับมันจะขึ้นมาป้าบตรงนี้นะครับ กดลงไปป๊าบก็จะขึ้นไออันเมื่อกี้นะครับ แบบเมื่อกี้นี่ก็ขึ้นไออันนี้แหละ นะครับผม โอ้ย โอเค แล้วไอ้ ที่เราเปิดโหลดมาเมื่อกี้ก็อันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ อันนี้ นะครับ อันนี้คือฟอนต์นะครับ TTF นะครับ ก็โยนใส่เลย นี่คือการวิธีติดตั้งฟอนต์แบบง่ายได้ นะครับ อันนี้เราก็ฟอนต์เราชื่ออะไรนะ ลืม Re Machine Script โอเค นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆ ก็ต้อง ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่เพื่อให้มันโหลดฟอนต์ขึ้นมาให้หมด แต่เวอร์ชันนี้รู้สึกจะไม่ต้องนะ ผมคำว่าใช้ผมเขียนคำว่า designdeedee นะครับ ปึ๊บนะครับผม แล้วก็หาซิมีไหมชื่ออะไรนะ พิมพ์เลยดีกว่า Re Machine Script นี่ครับขึ้นมาแล้ว อ้าวเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงไฮไลท์หน่อยก็ดีนะครับ Re Machine โอเค ไม่ติดเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะหาก็ได้ แม่ M N O P Q R นี่ personal use only ด้วยนะ ครับ นี่ก็จะได้ฟอนต์เข้ามาแบบนี้นะครับ พอมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ นี่คือการวิธีการติดตั้งฟอนต์และการใช้ฟอนต์คราวนี้นะครับ ผมก็จะ ทำการสมมุติเราพิมพ์ตัวหนังสือเสร็จเรียบร้อย ก็ ต้องการส่งไฟล์ หรือเอาไฟล์เนี้ยไฟล์ illustrator ไปทำงานที่อื่นนะครับ โดยปกติแล้วเราก็ต้องเอาฟอนต์ไปด้วยนะ เพราะไม่งั้นฟอนต์เพราะเครื่องอื่นมันไม่มีฟอนต์เหมือนเครื่องนี้ ถูกไหม แต่ถ้า ผมหมายถึงถ้าเรายังต้องการแก้ไขฟอนต์ตัวนี้อยู่นะ แต่ถ้าผมไม่ต้องการแก้แล้วเนี่ย ผมก็สามารถ convert เจ้าฟอนต์ตัวนี้ให้มันเป็นเวกเตอร์หรือเป็นวัตถุ ที่ถูกสร้างเหมือนที่ถูกสร้างในโปรแกรม illustrator เป็นเวกเตอร์ครับพูดง่ายๆ โดยการคลิกขวานะครับ แล้ว create outline นะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาเราส่งไฟล์ไปที่โรงพิมพ์นะครับ เราก็ต้องทำการ create outline font ไปให้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์แบบนี้ หรือว่ากลายเป็นวัตถุกลายเป็นรูปภาพไม่ได้เป็นฟอนต์เราไม่สามารถแก้ไขมันได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะขนไฟล์ไปทำงานที่อื่นก็ต้องเอา ฟอนต์ไปด้วยนะ อย่าลืม ไม่งั้นฟอนต์มันจะไม่ขึ้นจะขึ้นเป็นฟอนต์แบบธรรมดาครับผม ครับนี่คือเรื่องของการเขียน outline แล้วการลงฟอนต์ขอบคุณมากครับ มีคำถามสงสัยก็ลองถามขอบคุณครับ